สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเดินคลองถมกันอีกแล้ว คือเรามาเดินคลองถมวันนี้จุดประสงค์หลักของเราคือการมาตามหาน้อง Molly จุ่มไม่ได้สักทีเราก็จะมาตามหาน้องเขากันนะคะ ว่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ก็จะพาดูนะว่าคลองถมบรรยากาศช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆกล่องสุ่มฮิตมาก เมื่อกี้เดินผ่านมาร้านหนึ่งคือคนแบบ ลุมล้อมแต่เราจะพยายามแทรกตัวเข้าไปถ่ายให้ได้มากที่สุดนะคะ และคลองถมนะคะ เดี๋ยวนี้เขาเปิดวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เปิดสองวันแล้วนะ เริ่มมาเดินได้ตั้งแต่ช่วงประมาณ ห้าหกโมงไปจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนนั่นแหละได้เลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันจ้า ตรงนี้จะเป็นร้านกล่องสุ่มที่เขาแกะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามแทรกตัวเข้าไปก่อนแป๊บนึง เราจับได้ลุงบ๊อบมานะคะ ให้ดูราคาคร่าวๆอ๋อไม่มีราคาคร่าวๆแปะไว้ด้วยอ่ะ โอ้ นี่คือ Molly ตัวที่เรามีแล้ว เราจะหาน้องตัวอื่น ลองดู ลาบูบูนะคะ
น่ารักจังอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ น้องน่ารักจังเลยอ่ะ
Molly นี่ไง Molly น่ารักอ่ะ
อืม ใช่โอ้ย Molly ทำไม Molly มีแต่ตัวน่ารัก ทุกคนน้องบูตอนนี้คือราคาไปแรงมาก ยังแบบเอาแบบตัวที่ยังไม่แกะอ่ะ เออสองพันกล่องละสองพันป้า สุดๆน้องเขาไปแรงสุดๆนะอันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราขาดไม่ได้ ไม่รู้ได้ไหมมีเสียงลมปะล่ะเนี่ยขาดไม่ได้จริงๆพัดลม ร้อนมากทุกคนร้อนมากไปเราไปดูกันต่อนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีทุกคนที่แบบแกะแล้วนะ โชว์แต่การ์ดนะคะ แต่ว่าร้านเขายังตั้งไม่เสร็จอ่ะ แต่อยากดูจังเลยอ่ะ โอ้ยน่ารักน่ารัก อันนี้เป็นแบบจุ่มแล้วนะคะดูน้อง Molly นี่อุ้ยน่ารักสองร้อยแปดสิบ อุ้ยน่ารักอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณาก่อน นี่น้องบูนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบแกะแล้วปะคะหรือยังไม่แกะแกะแล้ว อ่านี่นะคะ Molly มีสองตัวเหรอ อุ้ย นี่ Molly อีกตัวหนึ่ง อ้าย so cute อ่ะ น่ารักอ่ะ เดี๋ยวนะ แต่ว่าเราขออยากได้ตัวที่แบบไอ้นี่ก่อน มีสกอแพนด้าเนาะ น้องบูทุกคนน้องบูสี่ร้อยแปดสิบนะคะ น้องบูตัวนี้ เอ้ยเนี่ย น่ารักอ่ะ เอาไงดี เอาดีไหมหรือว่าเราจะต้องเดินหาตัวที่เราอยากได้จริงๆก่อนดี ตรงนี้เขาทำเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะคะทุกคน นี่เป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้ อืมเออ น่ารักดีเนาะ อ๋อ เลือกตัวได้ใช่ไหม เลือกตัวทำพวงกุญแจได้ประมาณนี้ นี่เธอตรงนี้ก็มีที่เขาแกะแล้ว อุ้ยหนู Baby Molly น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราหาก่อน อุ้ย ตัวนี้ก็น่ารัก แต่ว่าเราจะหาตัวที่ถือดอกกุหลาบจะมีไหมอ่ะ อืมอุ้ยเยอะอะตาลาย มาจากทุกคนที่ร้านเขาให้ที่นั่งเรามาเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูกันนะคะ อุ้ย เนี่ยตัวนี้ก็น่ารักเนาะเอ้ยเรามาหาคอลเลกชันนี้ได้แต่ตัวหน้ากล่องอะ นี่เรามาดูกล่องสุ่มที่ยังไม่แกะกันบ้างนะคะ อันนี้ชินจัง ชินจังสี่ร้อยห้าสิบนี่ อันนี้น้องเป็นใครอ่ะอุ้ยแต่น้องน่ารักนะเธอ น้องสวยนะน้องเป็นสีรุ้งอะไรอย่างเงี้ยเออเราชอบความแบบสีรุ้งของน้อง นี่น้องแมว อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ พี่คิดว่าวันเนี้ยกี้น่าจะ fail กับการหา Molly หน้ากล่องที่ถือดอกกุหลาบตัวนี้เดี๋ยวแปะไว้รูปไปให้เผื่อแบบใครยังไม่รู้นะคะพี่คิดว่ากี้น่าจะ fail กับการหาน้องเขาแล้วแหละแต่ว่า ไม่เป็นไรทุกคน ถ้าได้ตัวอื่นที่ถูกตาต้องใจกว่านี้เดี๋ยวเราก็จะจัดไป คือตอนเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าประมาณห้าโมงกว่าๆนะคะเขาก็กำลังทยอยมาตั้งกันอยู่นะ อุ้ยตรงนี้น่ารักน่ามึงจังเลยอะแบบมึงนานทุกคน คือแบบวันนี้ขอโทษนะ ถ้าแบบว่าจะเห็นแต่หน้ากี้เยอะหรือว่ากล้องจะส่ายไปส่ายมาหรือว่าจะอะไรนะคะ เพราะว่า คนเยอะมากคนเยอะมากจริงๆก็จะพยายามถ่ายให้ดีที่สุดเท่าที่ถ่ายได้นะทุกคน เนี่ยเขากำลังแบบตั้งร้านกันแบบเนี้ย เฮ้ยนี่อันนี้มีเป็นชุดด้วย ชุดลาบูบูอะไรอย่างเงี้ย
ร้อยห้าสิบ
อืม ตอนนี้ก็จะเป็นแบบแกะแล้วนะคะ แต่ว่าโชว์การ์ดไว้ให้อ่ะ เออ อุ้ยเธอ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  เออ เผอิญว่าฉันน่ะไปจุ่มเพิ่ม ไปจุ่มเพิ่มแล้วฉันก็ได้มาแล้วตัวนี้ เลยไม่ได้ตังค์ฉันไป แต่ว่าสีฟ้าคือน่ารักเนาะ เออสามร้อยหกสิบบาท สามร้อยหกสิบบาทตัวนี้ อุ้ยสีฟ้าด้วยอ่ะ แต่เราอยากได้ตัวที่เป็นแบบ secret อะทุกคน secret มันจะเป็นสีม่วงคอลเลกชันเนี้ย นี่อันนี้แบบแกะแล้ว น้องคนนี้เป็นใครอ่ะลูก ไม่เคยเจอมาก่อน น่ารัก อุ้ย สวยนะ น้องเขาสวย คือนี่คือตัวหน้ากล่องเลยนะเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ตัวหน้ากล่อง นี่นี่ อันนี้เผื่อแบบใครกำลังหา <laughs> ไม่ได้หาตัวนี้ละใช่ไหม เออ อุ้ยนี่ไง นี่นี่นี่ตัวนี้ bubble นะคะ นี่เป็นรูป bubble โอ้ยน่ารักอ่ะ ตัวนี้ห้าร้อยหกสิบนะทุกคน อุ้ย Molly Molly แก่แล้วห้าร้อยยี่สิบเลยเหรอ เธอห้าร้อยยี่สิบเลย ป๊าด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  <laughs> ราคาแอบแรง ปกติยังไม่เคยซื้อตัวที่แบบแกะแล้วอะเนาะ อืมนี่ดูน้องดูน้องอุ้ย อุ้ย เออน่ารักอะน้องน่ารักมากเลยอะ ที่แบบเป็น Annabelle ตัวนั้นก็น่ารักนะทุกคนห้าร้อยห้าสิบแล้วก็แบบตอนเนี้ย Baby Monster เอ้ย Baby Baby Molly กำลังมานะคะ น่ารักมาก Crybaby ทุกคน เออ Crybaby ที่เป็นแบบ X กับ Powerpuff Girl นะคะเผื่อใครหาตัวไหนอยู่นะ มาดูได้ที่นี่เลยอ่ะเขามีแบบ หลายตัวมาก ดูดิ เออ น่ารักน่ารัก อืมตุ๊กตา ตุ๊กตาก็มีทุกคน ว้าว ตรงนี้นะคะ เขากำลังตั้งเลยทุกคน น้องน่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักเนาะ มาจากถุง Pop Mart อยู่เลยน่ะ น่ารักเนาะ อืม กระเป๋ากระเป๋าใส่น้อง กระเป๋าใส่น้องก็มีนะคะ อืม นี่กระเป๋าเท่าไหร่อะคะ
อันนี้สองเจ็ดเก้าค่ะ
อ๋อ อันนี้สองเจ็ดเก้านะคะ
ใส่ใส่ใส่บูใส่
ใส่บู เนี่ยทุกคนเป็นกระเป๋ากระเป๋าใส่แบบนี้เลยน่ารักอย่างงี้อย่างงี้ อ่า เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ตุ๊กตาก็ต้องมีชุดนะคะ ทุกคน มีแต่ตัวไม่ได้นะคะ ต้องมีชุดให้เขาด้วยนะคะ จะได้ครบเซตนะ <laughs> เออ น่ารัก มาจ้ะ เดินดูกันต่อจ้ะ อุ้ย ทำมาดู คือ Molly อ่ะ Molly คอนี้คือน่ารักมาก แต่ราคาไม่น่ารักเลยเธอ ปา <laughs> ราคาแรงมากเนาะ เอาดีๆ พักชมอย่างอื่นกันบ้างพวกเรา พวกแบบโมเดล figure อะไรอย่างงี้ทั่วไปก็ยังมีขายอยู่นะคะ แค่น้อยกว่าของสุ่มเฉยๆตรงนี้มีเยอะมากทุกคนที่แบบแก่แล้วนะคะ อุ้ยน่ารักขอเรา ใช้สติดูแป๊บหนึ่งคอลเลกชันนี้น่ารักมากไป Pop Mart หลายรอบแล้วหมดตลอด เออน่ารักอ่ะ ตัวนี้น่ารักตัวนี้ก็อยากได้ นี่ดูน้อง Molly Molly น่ารักตลอดกาล อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอื่นบ้างเนาะเผื่อแบบคนเป็นแฟนคลับตัวอื่นนะคะ เดี๋ยวจะมาว่าโอ๊ยพาดูแต่ Molly ไม่ดูตัวอื่นเลยเธออย่างเงี้ย อ่ะให้ดูแบบอย่างลุงบ๊อบนี้ลุงบ๊อบก็สี่ห้าศูนย์นะคะทุกคน อ่ะมีหลายตัวมีแบบ หลายแบบอยู่ อันนี้จะเป็นพวกกล่องที่แบบเปิดใช้การ์ดอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้แกะตัวข้างใน Secret สองพันห้า โอ้โหทำไมเราไม่เคยเปิดได้ Secret บ้างวะ ลาบูลาบู ลาบูลาบู น่ารัก ตรงนี้ทุกคนตรงนี้ร้านดังนะคะ ร้านที่แบบว่าใครมาใครมาก็ชอบมากันที่ร้านเนี้ยคำถามคือฉันจะเข้ายังไงเธอ เข้าไม่ได้อะแน่นมาก มาทุกคนเราจะพยายามส่องเข้าไปนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง ดูซิดูซิเฮ้ยเราเจอเราเจอก็มีน้อง Molly อยู่นะ พอมี Molly อยู่บ้าง จากทุกคนเราแทรกโอ๊ยแทรกไม่ได้โดนเบียดออกมาจนได้ โดนเบียดแล้วเรียบร้อย เข้าไม่ได้จริงๆอะทุกคนคือแบบคนมุงเยอะมากอ่ะเราจะ ดูน้องได้ไหม อ่ะทุกคนก็ลองเพ่งๆดูๆเอานะคะ ว่ามีตัวที่ตัวเองหาอยู่หรือเปล่าคือตัวที่เข้าไปไม่ได้ ตอนนี้มีแต่กล้องที่เข้าไปได้นะคะ น้อง Space Molly ที่อยู่ข้างหลังตัวนั้นก็ตัวละประมาณห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบค่ะทุกคน เอออ่ะ อ่ะลองดู โอเคค่ะทุกคน โอเคที่ไม่โอเค คือกินเริ่มไม่โอเคละหายใจไม่ออกทุกคน ร้อน ร้อนมาก เออ ราคาร้านเมื่อกี้นะ มันก็จะอยู่ที่แบบ หลายราคาหลาย rate อะมันก็จะอยู่ที่สี่ห้าร้อยซะส่วนใหญ่นะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ก็บางทีอะเราไปจุ่มที่เป็นกล่องเลยที่เขายังไม่แกะอะก็จะถูกกว่า ก็ถูกกว่าแหละสำหรับพี่นะที่รู้สึกว่าถูกกว่านะ แต่ถ้าแกะเลยเราก็แบบที่เขาแกะไว้เลยอะเราก็ซื้อได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องลุ้นนะคะ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยจริงทุกคน ดูชุดเธอชุดน่ารักมาก ชุดน้องบูอะไรอย่างเงี้ยน่ารักนะสามร้อยห้าสิบบาทเป็นคิตตี้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอะถ้าติดติดแกรมติดโหลไม่ก็อ่ะ เออ เนี่ย เธอดูน่ารักน่ารักมาก มีหลายแบบนะคะ ยังไม่แกะสี่ร้อยเก้าสิบถ้าเราไปเดินดูร้านอื่นแกะแล้วก็คือห้าร้อยกว่าบาทอ่ะที่สรุปให้นะคะว่าตอนนี้กิจการกล่องสุ่ม มันเลิศ <laughs> มันเลิศมาก คือแบบคนแน่นทุกร้าน เออ ทุกคนก็มาดูกันได้นะกี้ไม่ได้บอกพิกัดไว้นะคะ ว่าแต่ละร้านอยู่ตรงไหนเพราะกี้ไม่ชัวร์ว่าเขาจะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆหรือเปล่า หรือว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าดูซอยนี้ก่อน ซอยที่ขายน้ำลำไยไป ลองดูซอยนี้สิว่ามีอะไรไหม เออ พูดเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ <laughs> เอาอีกแล้วอะสติอะสติเรามันไม่มีอะอุ้ยตุ๊กตาตุ๊กตาน่ารัก ตุ๊กตาน่ารัก น้องน่ารัก อุ้ยซินนามอนก็มีทุกคนงานดีมาก งานดีเลยอะเออเดี๋ยวแกล้งถามเขาก่อนว่าราคาเท่าไหร่ พี่คะตัวนี้เท่าไหร่อะคะ ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบเธอซินนามอนร้อยแปดสิบบ้าเป็นไรเนาะเฮ้ย พิจารณาแป๊บ ได้ปิกาจูมาตัวหนึ่ง <laughs> หนึ่งร้อยบาททุกคน งานแบบงานน้องน่ารักอะงานยังสวยอยู่เลย ไป แอบส่องสิมีน้อง Molly หรือเปล่า อ่าไม่มี Molly นะคะ แต่ถ้าใครหาตัวไหนอยู่ก็อ่าซูมดูตรงนี้นะคะ เป็นกล่องที่ยังไม่แกะ นี่อุ้ย น่ารัก สีสวยมากเลย สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่ะ อุ้ยนี่ อันนี้น่ารักมากทุกคน นี่นี่นี่จะมีสีตามนี้เลย เฮ้ย สีสวยละ สองร้อยยี่สิบบาทเอง น่ารัก น่ารัก นี่น่ารัก ตอนนี้นะคะ ให้สังเกตร้านไว้ ถ้าอยากหาร้านกล่องสุ่ม คือหาร้านที่คนมุงเยอะๆ ทุกร้านที่ขายกล่องสุ่มคือคนมุงเยอะมากทุกคน มาดู เอ้ย อันนี้ดิมู น้องดิมูนะคะ คอลเลกชันนี้ กล่องนี้ขายอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบบาท ที่ชอบอันเนี้ยทุกคน มีกล่องอ่ะ กล่องเก็บด้วย กล่องเก็บแบบนี้น่ารักเนาะ แล้วดูน้องตัวใหญ่มาก น้องตัวตัวใหญ่นะคะ ห้าร้อยแปดสิบ อุ้ย น่ารัก น่ารักมากเลยอ่ะ เออ นี่อันนี้กล่องสุ่มชินจังทุกคน กล่องสุ่มชินจัง สองร้อยสี่สิบบาทนะคะ เฮ้ย ถือว่าถูกนะ เพราะว่าที่อื่นก็คือ สามร้อย สี่ร้อย นะ กล่องสุ่มชินจัง น้องตัวนี้นะคะ สามร้อยแปดสิบบาท นี่นี่นี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อยู่ในกระเป๋าแบบนี้ด้วย น่ารักมาก ดูอันนี้ก็มีฮิโรโนะด้วย ฮิโรโนะอันนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ จะพาแบบสำรวจราคาแทนแล้วตอนเนี้ย สำรวจราคาแทนละ เออ น่ารัก อืม โอ้ย นี่ไง ตัวจริง ตัวจริงน้องเห็นไหม สวย สวยไม่จกตามากทุกคน โคตรสวย ที่เราแบบดูกล่องเขาข้างหน้าเมื่อกี้นะ อันนี้ สองร้อยยี่สิบ นะคะ พิจารณาก่อน น่ารักอ่ะ อ่ะ อันนี้ตัวอื่นๆ อุ๊ย อ๋อ อันนี้ที่เป็นแฝดกันไง น้องแฝด น้องแฝด สี่ร้อยสี่สิบ นะคะ เออ นี่ให้ดูเป็นกระเป๋าเล็กๆอย่างนี้นะคะ กระเป๋าเปล่าขายใบละ เจ็ดสิบห้า บาท แล้วอันนี้สูงขึ้นมาหน่อยขาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เออ น่ารัก หุย น่ารักมาก น่ารักมาก เท่าไหร่อ่ะ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย น่ารัก เปิดไฟได้ เปิดไฟได้แน่ๆ ทุกคน เปิดไฟได้ นี่คือน้องคนนี้ สองร้อยแปดสิบบาทเอง เฮ้ย ออกจากวงการ Molly แล้วเข้าน้องจิ้งจอกนี่ดีกว่า สวยอ่ะ นี่ เป็น snowball แบบนี้นะคะ น่ารัก สุ่มแบบน่ารักตะมุตะมิกะปิปลาร้า แปดสิบห้า บาท นี่น่ารัก เออ นี่นี่ชินจัง ชินจัง เอออุ้ยเนี่ยทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ น้องสวยมากให้ดูน้องสวยๆ ตรงไหนที่คนมุงกันเยอะๆตรงนั้นคือ จุ่ม ไปดูจ้า ตรงนี้เป็นกระบะของใคร เป็นอะไร อ๋อ แกะ แกะโชว์การ์ดอย่างเดียวนะคะ ของยังอยู่ในถุงนะ อู้ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ เราอาจจะต้องไปถามเขานะคะ เออแต่อุ๊ย น่ารักดี เดี๋ยวเราไปหาน้อง Molly มี Molly บ้างไหมลูก Molly อยู่ไหนบ้างลูกเอ้ย Molly ลูกรัก หา Molly ไม่ได้เลยอ่ะ อุ๊ยอะไร อุ๊ย ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ตัวนี้น่ารักอ๋อ ตัวใหญ่ตัวหนักด้วย นี่คือของอะไรอ่ะ แต่น่ารักดีนะ เออ เราก็ไม่ค่อยรู้จักเนาะ เออ ลุงบ๊อบเยอะเนาะเธอ ใครเป็นแฟนลุงบ๊อบเนี่ยก็คือเยอะ อุ๊ย อ่ะ ลุงบ๊อบ อ่ะ ลุงบ๊อบอีกแล้ว อ๋อ น่าจะมาเป็นแบบแยกกันเนาะ นี่ก็ลุงบ๊อบอีกแล้ว มาจ้ะ หรืออีกถุงหนึ่งจ้ะ เขามีหลายถุงมากนะทุกคนเนี่ย เรียงกันไปแบบนั้นเลยนะคะ มีหลายถุงนะ อ่ะ ลองรื้อถุงนี้ดูว่าจะมี Molly ไหมอ่ะ น่ารักดีอ่ะ หนูเป็นใครก็ไม่รู้ ปักกี้ อืม Molly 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 ไม่เจอ ไม่เจอ Molly พี่คะ คอ คอนี้มีตัวหน้ากล่องไหมอะคะ ขายไปแล้ว อ๋อ อืม ขายไปแล้ว ขายไปแล้ว เจ็บ เจ็บ ขายให้ใคร มีใครอยากไปต่อไหมคะ แต่เมื่อกี้หาไม่ได้เลยอ่ะ อยากได้น้องกุหลาบที่มันอยู่หน้ากล่องนั้นจริงๆนะทุกคน ตัดพ้อไหม รู้สึกเริ่มตัดพ้อแล้วเนาะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แขนชานะเต็งเน่งเน่งเน่ง อืม ดูสิ อ๋อ อันนี้เป็น เป็น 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 เป็นพวงกุญแจแบบนี้นะคะ อ่ะ แกะเช็คการ์ดอย่างเดียว นี่ทุกคนมาเป็นตัวเลย นี่ น้อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ อ่ะ อุ้ย อุ้ย มีเคสด้วย อุ้ย เคส Molly เคส Molly น่ารักมากทุกคน ให้ดูอ่ะ เออ แต่ว่าเป็น iPhone เนาะ เราไม่ได้ใช้ iPhone ขอปิดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สรุปว่าเราก็ไม่ได้เลยนะ ได้ชาไทยปั่นกับน้องปิกาจูหนึ่งตัว หาน้อง Molly ไม่ได้ น้อง Molly ถือดอกกุหลาบหาไม่ได้จริงๆ อืม ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> ปลอบใจตัวเองอยู่ปลอบใจตัวเองอยู่ว่าไม่เป็นไร อ่ะโอเคค่ะ ก็คร่าวๆคลองถมเอาเสียงดัง คร่าวๆคลองถมก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ร้านกล่องสุ่มคึกคักมากเลย ใครกำลังหาตัวอะไรอยู่นะ ก็มาหากันได้นะคะ หาตัวไหนอะไรยังไงนี้เนาะ หรือว่าหาคอลเลคชันเก่าๆที่แบบใน Pop Mart ไม่มีแล้ว หรือว่าหาที่เมกะไม่ได้ หรือหาที่ไหนไม่ได้ก็ลองมาเดินดูที่นี่ก็ได้นะคะ อาจจะมีเหมือนกันนะ อย่าลืมนะ ใครมานะ ยาดมและพัดลม <laughs> จะช่วยชีวิตเราได้ โอเคค่ะ ทุกคนก็ลากันไปกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะแผ่วไหมใช้ energy หมดแล้ว energy หมดแล้ว แบตหมดแล้ว สลบ